จงอย่าเชื่อในสิ่งที่คุณเห็น เพราะบางครั้งสิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่ความจริง สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ล่า ท้า หยุดก่อนนะคะ แหม เปิดตัวกับรายการผีเชียวนะคะเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องสวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของ Babeeebie เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนสบายดีกันไหมคะสำหรับวันนี้นะคะเบบเนี่ยก็ได้ไปเจอคอนเทนต์หนึ่งมาค่ะ ที่บอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเพราะว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมุมมองนะคะ ที่เป็นการผสมผสานกันระหว่างศิลปะ วิทยาศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยีนั่นเองค่ะทุกคน ภายใต้คอนเซปต์นะคะที่มีชื่อว่า Anamorphic Arts หรือว่าศิลปะลวงตานั่นเองค่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เช่นแบบนี้ค่ะทุกคน
Wow.
โอเคค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะเราก็ลองทำความรู้จักกับคำว่า Anamorphic Arts ให้มากขึ้นอีกนิดนึงดีกว่าค่ะคำว่า anamorphic นะคะ มีรากศัพท์นะคะมาจากภาษากรีกค่ะ เกิดจากสองคำมารวมกันนะคะ คือคำว่า ana และคำว่า morphic นั่นเองค่ะ ana นะคะแปลว่า re back หรือ again และคำว่า morphic นะคะก็แปลว่า shape หรือว่ารูปร่างค่ะทุกคน และมันเลยนำมาสู่คำว่า anamorphic arts ค่ะ anamorphic art นะคะมันคือความชาญฉลาดนะคะที่เกี่ยวข้องกับการมองมุมมองพิเศษนะคะ หรือการวาดรูป การถ่ายภาพนะคะ ที่มีขนาดความสูงหรือว่าสเกลเนี่ยที่ผิดเพี้ยนเกินพอดีค่ะพอเราเนี่ยทำการถ่ายภาพหลอกตานะคะ จากมุมกล้องนะคะถ้าภาพที่ออกมาเนี่ยมีความเล็กหรือว่าใหญ่กว่าปกตินะคะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะทุกคน ทุกคนรู้จักหอเอ็นพิซซ่ากันไหมคะ หอเอ็นพิซซ่านะคะ เวลาที่ใครก็ตามแต่เนี่ยไปถ่ายรูปคู่กับมันนะคะ ทุกคนเนี่ยก็จะแบบว่าทำท่าเหมือนกับแบกมันเอาไว้ ให้เราเนี่ยดูตัวใหญ่กว่าหอเอ็นพิซซ่านะคะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราตัวเล็กกว่าหอเอ็นพิซซ่า แต่เพราะอะไรกันนะคะที่เราเนี่ยตัวใหญ่กว่าหอเอ็นพิซซ่า นั่นก็เพราะว่าเป็นเทคนิคการใช้กล้องหลอกตานั่นเองค่ะทุกคน นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีผลงานศิลปะนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ anamorphic อีกมากมายที่สามารถเห็นได้ตามท้องถนนเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นเลยค่ะ เป็นผลงานนะคะของเขาเนี่ยได้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้นะคะ ขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในประเทศไทยค่ะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าผลงานชิ้นนี้นะคะ เป็นการ painting นะคะ ให้เหมือนกับเป็นภาพที่หลอกตาพอเราเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนมุมมองบางอย่างของการถ่ายภาพนะคะ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยผู้มีคนเนี่ยไปถ่ายภาพกับผลงานชิ้นนี้นะคะ เหมือนกับว่าปากเนี่ยกำลังกลืนกินคนคนนั้นเข้าไปจริง ๆ ค่ะโอ้โหหลอกตาได้แบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ
Wow.
และอีกหนึ่งผลงานนะคะที่มีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะนั่นคือผลงานที่มีชื่อว่า 20 Breathtaking Anamorphic นะคะ Illusion เป็นศิลปินดังนะคะชาวสวิสนะคะ เขาเนี่ยเป็นที่รู้จักจากกว้างขวางนะคะ จากการวาดภาพห้องแล้วก็พื้นที่ในมุมมองนะคะ โดยที่ใช้เทคนิค Projector Stencil ค่ะ ซึ่งจะมีแค่เพียงหนึ่งมุมมองเท่านั้นนะคะ ที่ผู้ชมเนี่ยจะเห็นว่าสมบูรณ์ค่ะ แต่พอผู้ชมนะคะ มองไปรอบๆนะคะ หรือเปลี่ยนมุมมองใหม่ก็จะเห็นว่ามันเป็นภาพที่แตกนั่นเองค่ะทุกคน โอ้โห นี่นะคะเป็นการนำเทคนิคของ Anamorphic นะคะ มาทำได้อย่างแยบยลเลยทีเดียวค่ะ
Oh my God! Wow!
และอีกหนึ่งอันนะคะที่แบบว่าเป็นการเอา Anamorphic Art มาผสมกับเทคโนโลยีนะคะ นั่นก็คือป้าย Electric Billboard นะคะ ในศูนย์การค้า Coetex นะคะ ในกรุงโซลค่ะ มันคือป้าย Display LED นะคะ ที่ใช้หลักการของ Anamorphic นะคะ Illusion หรือว่า Anamorphosis นะคะ โดยการแสดงภาพที่บิดเบือนของตัวมันเองค่ะ เป็นภาพลวงตานะคะ ให้เห็นว่าน้ำที่อยู่บนจอจอนั้น หรือว่าป้ายป้ายนั้นนะคะกำลังจะตกลงมาหาผู้ชมทุกเมื่อเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะสามารถแตกออกมาได้ทุกเมื่อเช่นเดียวกันค่ะ และนี่นะคะก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างแบบว่าที่เห็นชัดๆเลยว่า Anamorphic กับ Art เนี่ยมันสามารถผสมผสานกันได้อย่างลงตัว แล้วก็สามารถ create เป็นผลงานศิลปะต่อๆไปได้ค่ะ และก็ต่อไปนี้นะคะ ก็อยากให้คนเนี่ยลองไปดูนะคะว่ามีผลงานอีกมากมายที่ใช้เทคนิคนี้ค่ะ เรามาดูกันได้เลยค่ะ โอ้โห ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยว่าแบบเมื่อผลงานศิลปะนะคะ มารวมตัวกับงานวิทยาศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยมันแบบสุดยอดแล้วก็ปังมากๆเลยค่ะทุกคน และต่อไปนะคะเบบก็มีเกมหรือว่าเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆน้อยๆนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองมาจอยกันค่ะทุกคน ซึ่งเกมเกมนี้นะคะ มีชื่อว่าจริงหรือหลอกนั่นเองค่ะ เพราะบางครั้งนะคะ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความจริงค่ะทุกคน กติกาของเกมเกมนี้นะคะ ก็ง่ายดายมากๆเลยค่ะ แค่เพียงเบบนะคะ จะมีวิดีโอวิดีโอนึงนะคะทุกคนเนี่ยได้ชมกันค่ะ จะมีเวลาทั้งหมดแค่เพียง 30 วินาทีนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยทายว่าของชิ้นไหนในวิดีโอนะคะ เป็นของจริง และของชิ้นไหนเนี่ยไม่ได้เป็นของจริงค่ะ ต้องจับตามองเลยนะคะ เพราะว่ามันหลอกได้ง่ายมากๆจริงๆค่ะทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมนะคะ เราก็ไปชมกันได้เลยค่ะ
I've been missing Lady Luck ever since she started hating. I've been waking up too early. I miss our crazy hazes in the middle of the night. Watch the stars from different places and the phases we call love won't ever start to change. But do you ever wake up feeling Everything is strange, we should buy a one-way ticket and board onto a plane and fly it straight into a black hole somewhere out in outer space. 'Cause baby, it's
난 너를 생각해.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนมีใครทายถูกหรือทายผิดกันบ้างไหมคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะทุกคน และนี่นะคะคือเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆนะคะในเรื่องของ Anamorphic Art นะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งมิตินะคะในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะค่ะ แล้วก็เปิดมุมมองให้กับผู้ที่เสพงานศิลปะนะคะ แล้วก็ผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะนั่นเองค่ะ
Duh.
ถ้าเกิดทุกคนนะคะมีไอเดียอะไรนะคะ ก็สามารถแชร์ไว้ได้เลยนะคะ แต่สำหรับเบบเนี่ยเบบมองว่าบางครั้งนะคะ เกิดเราเนี่ยได้ลองมองหลายๆมุมนะคะ เราก็จะเจอสิ่งใหม่ๆที่ซ่อนอยู่ก็ได้นะคะทุกคน สุดท้ายนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคนถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เบบด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย